สำนักงานเกษตรจังหวัดสุโขทัยได้นำระบบส่งเสริมการเกษตรมาเป็นหลักในการขับเคลื่อนการทำงานในพื้นที่ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของสังคม ข้อจำกัดของทรัพยากรและปัญหาต่างๆทางด้านการเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดสุโขทัยจึงได้มีการปรับปรุงและพัฒนาการดำเนินงานให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบัน โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือ สพก เป็นอีกหนึ่งโครงการที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสุโขทัยได้นำระบบส่งเสริมการเกษตรมาใช้ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการจนเกิดผลกระทบต่อชุมชนเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน เพื่อเป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลข่าวสาร การเป็นแบบอย่างให้กับเกษตรกรในชุมชน ตั้งแต่การผลิต การบริหารจัดการและการตลาด ปัจจุบันจังหวัดสุโขทัยมีสพกหลัก เก้า แห่ง และสพกเครือข่าย เก้าสิบสอง แห่ง ตัวอย่างสพกที่ประสบผลสำเร็จ ได้แก่สพกเครือข่ายตำบลป่าแฝก อำเภอกงไกรลาศ เป็นสพกเครือข่ายต้นแบบด้านการทำเกษตรแบบผสมผสาน สามารถขยายผลความสำเร็จสู่ชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม สำนักงานเกษตรอำเภอกงไกรลาศ และสำนักงานเกษตรจังหวัดสุโขทัย ได้เข้ามาเยี่ยมเยียนวิเคราะห์ปัญหาในพื้นที่ จัดอบรมถ่ายทอดความรู้ ฝึกอบรมอาชีพการเกษตร สนับสนุนปัจจัยการผลิต เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการผลิต สนับสนุนให้ประกอบกิจกรรมทางการเกษตรที่หลากหลาย โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สำนักงานเกษตรอำเภอกงไกรลาศ ได้จัดตั้งเป็นสพกเครือข่าย ตำบลป่าแฝก เชื่อมโยงกับสพกทุกตำบลในอำเภอกงไกรลาศ ประกอบด้วยหลักสูตรการอบรมดังนี้ การทำเกษตรปลอดภัย เกษตรอินทรีย์วิถีสุโขทัย การปลูกและขยายพันธุ์ไผ่ การเลี้ยงกบในกระชัง การแปรรูปผลผลิตการเกษตร และมีแปลงเรียนรู้และแปลงสาธิตประกอบด้วย แปลงนาบัว แปลงรวบรวมพันธุ์หญ้าแฝก กิจกรรมการคัดแยกขยะ แปลงสาธิตทำนาโยนโดยกระบวนการผลิตทุกกิจกรรม เน้นกิจกรรมแบบธรรมชาติที่เกื้อกูลกัน ลดการใช้สารเคมี ซึ่งผลจากการนำระบบส่งเสริมการเกษตรมาขับเคลื่อนการทำงาน ทำให้เกิดผลกระทบต่อเกษตรกร ชุมชน และหน่วยงานดังนี้ เกิดมัคคุเทศก์น้อยโดยเยาวชนเกษตรในชุมชน ซึ่งมีส่วนร่วมในการถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตร นำชมกิจกรรมต่างๆภายในศูนย์ เป็นการสร้างรายได้พิเศษให้กับนักเรียนนักศึกษา และเยาวชนในหมู่บ้าน เกิดแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรชุมชนตำบลป่าแฝก เน้นสัมผัสวิถีชีวิตเกษตร วัฒนธรรมการทำเกษตรของชุมชนชาวอำเภอกงไกรลาศ สร้างโอกาสในการสร้างรายได้แก่คนในชุมชนได้แก่ อาชีพแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร กลุ่มแปรรูปขนมจีน กลุ่มนวดแผนโบราณ การบริการด้านการท่องเที่ยว อาชีพเลี้ยงกบในกระชังของกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งคนในชุมชนได้รับประโยชน์จากศูนย์แห่งนี้ทุกช่วงอายุ ตั้งแต่เด็ก เยาวชน วัยทำงานและผู้สูงอายุ เป็นจุดถ่ายทอดความรู้ฝึกอบรมและเป็นศูนย์กลางเรียนรู้ต้นแบบของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในลักษณะการบูรณาการการหน่วยงานในพื้นที่ สิ่งแวดล้อมอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ด้วยเกษตรกรในชุมชน ตระหนักต่อการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยงดใช้สารเคมี เพื่อไม่ให้กระทบต่อสิ่งแวดล้อมและตกค้างในผลผลิต เพื่อสนับสนุนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ปลอดภัยต่อผู้ที่มาพักและบริโภคผลผลิต สำเร็จในการขับเคลื่อนงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร กับการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เครือข่ายตำบลป่าแฝก อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย เกิดจากกระบวนการทำงานที่เป็นระบบชัดเจน ตั้งแต่การใช้ข้อมูลประกอบในการบริหารจัดการ เพื่อประชุมวางแผนสนับสนุน โครงการในพื้นที่ โดยลงพื้นที่เยี่ยมเยียนสอบถามความต้องการของเกษตรกร บนพื้นฐานของข้อมูลที่สอดคล้องกับการทำงานในพื้นที่ สามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุด แล้วดำเนินการส่งเสริมและพัฒนา มีคณะทำงานศพกระดับอำเภอและจังหวัด ติดตามและสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์อย่างต่อเนื่อง ตลอดจนเป็นการบูรณาการการทำงานในพื้นที่ การเข้ามาร่วมพัฒนาทั้งหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จนเกิดผลลัพธ์ของโครงการที่ชัดเจนเป็นรูปธรรม